สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้ากระผม นายมงคลอยู่โตเป็นผู้รายงานข่าวครับ วันนี้ผมจะนำข่าวสาระดีๆมานำเสนอให้กับพี่น้องเรา ชาวเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และชาวจังหวัดลพบุรี ได้รับทราบข่าวสาร ข้อมูลของทางเทศบาลเมืองลพบุรี ดังต่อไปนี้ครับ โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดทำบุญตักบาตรข้าวสาร อาหารแห้ง เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ เพื่ออนุรักษ์ รักษาวัฒนธรรมไทย และเพื่อความเป็นสิริมงคล ต้อนรับปีใหม่ พร้อมกันนี้ทางคณะผู้บริหารร่วมอวยพรปีใหม่ ให้คณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ที่โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนำคณะผู้บริหาร ซึ่งประกอบด้วย นายประดิษฐ์โพทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางจิตติมา กิตติสุวรางกูล รองผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในทุกสายชั้น ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ โดยนายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นเจ้าหน้าที่อาราธนาศีลพระสงฆ์ให้ศีล จากนั้นนายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้นำคณะผู้บริหาร คณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในทุกสายชั้น ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันปีใหม่ โดยนายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวว่ากิจกรรมในครั้งนี้ ทางโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ให้แก่คณะครู บุคลากร คณะผู้บริหาร นักเรียนในทุกสายชั้น การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่ออนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมไทย ที่เวลามีประเพณีหรือวันสำคัญต่างๆ มักจะทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล ทำให้เด็กมีจิตใจอ่อนโยน อีกทั้งต้องการปลูกฝังให้เยาวชนได้ทำบุญตักบาตรกันให้มากขึ้น ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี และทำให้เด็กมีจิตใจที่เสียสละ โดยทางโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดให้มีการทำบุญตักบาตรในวันสำคัญของชาติ และวันสำคัญทางศาสนามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงปีใหม่ ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คณะผู้บริหาร คณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในทุกสายชั้น สำหรับข่าวต่อไปนะครับ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนำเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกิจกรรม 2 มือเธอ 2 มือฉัน ช่วยกันรักษาความสะอาด ปรับภูมิทัศน์ ถนนริมคลอง จากแยกไฟแดงสะพาน 33 ถึงทางรถไฟ เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกให้รักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มอบให้นายอนุสรณ์ อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยนายวิทูล พักปาน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี และอุปกรณ์ทำความสะอาดเข้าร่วมกิจกรรม 2 มือเธอ 2 มือฉัน ช่วยการรักษาความสะอาดในครั้งนี้ ได้ช่วยการรักษาความสะอาด ปรับภูมิทัศน์ ถนนริมคลอง จากแยกสะพาน 33 ถึงทางรถไฟ เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกในการรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้ยกระดับกิจกรรม 2 มือเธอ 2 มือฉัน ช่วยกันรักษาความสะอาด เดินหน้าขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ด้วยการทำความสะอาดภายในสถานที่ทำงาน บริเวณสถานที่ราชการที่อยู่นอกศาลากลางจังหวัด และบริเวณรอบศาลากลางจังหวัดลพบุรี รวมถึงบ้านพักอาศัยของข้าราชการ โดยกำหนดจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกวันพุธของสัปดาห์หลังเลิกงาน โดยกิจกรรมสองมือเธอสองมือฉัน ช่วยรักษาความสะอาดในครั้งนี้ได้ร่วมกันเก็บเศษขยะ เศษใบไม้กิ่งไม้ ปรับภูมิทัศน์บริเวณถนนริมคลอง จากแยกไฟแดงสะพาน 33 ถึงถนนทางรถไฟอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นถนนเส้นสำคัญที่เข้ามายังตัวเมืองจังหวัดลพบุรี ที่เป็นภาพลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี เพื่อให้เกิดความสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนที่พบเห็นในการสร้างจิตสำนึก การรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง เพื่อเป็นการเชิญชวนให้ทุกส่วนราชการ พี่น้องประชาชนเข้าร่วมทำความสะอาดหน้าบ้านของตนเอง ให้สะอาดน่ามองน่าอาศัย เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อเตรียมรับนักท่องเที่ยว ที่จะมางานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่กำลังจะมาถึงอีกด้วย โดยเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมให้การสนับสนุนกิจกรรมดังกล่าวอย่างเต็มที่ โดยส่งเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์ทำความสะอาด เข้าร่วมกิจกรรมในทุกครั้ง นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธา สำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการซ่อมแซมฝาท่อระบายน้ำบริเวณหลังสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดลพบุรี หลังรับแจ้งว่ามีการชำรุดของฝาท่อระบายน้ำเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาสำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการซ่อมแซมฝาท่อระบายน้ำบริเวณหลังสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดลพบุรี พร้อมตรวจสอบความเรียบร้อยและความปลอดภัย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนและประชาชนที่เดินสัญจรในบริเวณดังกล่าว โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาสำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการแก้ไขให้มีความคงทนแข็งแรง หลังจากที่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้รับรายงานและได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนทั้งสายตรงและผ่านช่องทางสื่อโซเชียลจึงได้ดำเนินการให้เจ้าหน้าที่สำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรีไปดำเนินการแก้ไข ซ่อมแซมฝาท่อระบายน้ำและแก้ไขตัวหนอนทางเท้าในบริเวณดังกล่าวให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ และมีความแข็งแรงปลอดภัย โดยในขณะที่นายจำเริญสนาชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่สำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ออกสำรวจฝาท่อระบายน้ำหากพบว่าชำรุดให้เปลี่ยนแปลงทันที เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนและประชาชน ก่อนจากกันวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมา และต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปี 67 สวัสดีครับ